ไปเก็บชะอมกันนะจ๊ะทุกคนค่ะ คิตตี้คิตตี้มาเร็ว
ไหนพี่กาตักให้ไป
มาเร็วมาเร็วเร็วเร็วเนี่ย เรียกลูกมาด้วยนะคะไปสวนกันค่ะ ไปแล้วค่ะ เข้าสวนเข้าสวน เร็ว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  ไปสวนกัน เข้าสวนกันนะจ๊ะเพื่อนเพื่อน มีช่างมาทำลูกหนำด้วยนะคะ ทำที่นั่งเล่น เร็วๆค่ะเร็วๆ วิ่งวิ่งเร็วๆ มาแล้ว เดี๋ยวไม่รอนะ มากับคิตตี้นะคะทุกคน นี่นี่ข้ามสะพานอันนี้ นี่สะพานนี้สะพานนี้ข้ามมา มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว กาดไปจ้า สวนนะจ๊ะเพื่อนๆ อ่าดอกบัวค่ะ เขาสวนกันจ้าทุกคน เราไปสวนชะอมกันนะคะ ชะอมชะอม ต้นชะอมค่ะ ชะอมต้นแรกแล้วนะคะ ดูสิโอ้สวยมากเลย